Super รัก Superlove นะคะ มาดามครูมายเดียร์นะคะ กับแมทเทโอนะคะ แล้วก็มิรันดานะคะ วันนี้นะคะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ จากคนเยอรมันนะคะ ประเทศเยอรมันนะว่า โอ้ย ได้ยินกันแล้วอยากรู้กันแล้วอยากรู้กันแล้วนะเร็วเข้ามาฟังกันนะคะ ไปแชร์การบอกต่อคนที่รักนะคะ เพื่อนๆนะคะ ครอบครัวนะใครที่รักนะคะ อยากให้เขานะคะ คนที่เรารักนะคะ มีอายุยืนเนาะ100 ปีแบบคนเยอรมันนะ รีบเข้ามาเดี๋ยวมาฟังกันนะคะ วันนี้มี ข้อมูลนะคะ มี วิถีเยอรมันนะคะ แล้วก็ทำยังไงนะคะ คนเยอรมันเขาถึงอายุยืนเป็น100 ปีกันนะคะ มีเยอะเลยนะคะ แล้วก็ 90 ปีนี่คือเดินกันตัวปิว 95 อะไรนี่คือธรรมดานะคะ เยอะเลยนะคะ ในละแวกที่อยู่ ในละแวกใกล้เคียงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นค่อนข้าง นอกเมืองหน่อยนะคะ ถ้าเป็นในเมืองก็ ไม่คนที่นี่เขาก็อายุยืนกันนะคะ เนื่องจากเขาเนี่ยเป็น อะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอะไรที่ green life มากนะคะ green life <laughs> ชีวิตสีเขียวมากนะคะ เขาจะคำนึงตระหนักนะคะ ในเรื่องของธรรมชาตินะคะ ต้นไม้อากาศเนี่ยมากนะคะ หลายๆอย่าง อย่างเช่น อันนี้คือในด้านส่วนรวมนะ ในด้านของประเทศอย่างเงี้ยที่เขา เหมือนกับกำหนดอยู่ใน ความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็คือ มีอย่างเช่น เรื่องของรถเนี่ยก็คือเขาก็จะ จำกัดแล้วว่าทุกคันนะคะที่ขับบนถนนได้เนี่ยจะต้องมีสติกเกอร์สีเขียวนะคะถ้าไม่มีสติกเกอร์สีเขียวเนี่ยก็ไม่สามารถนะคะวิ่งบนรถบนถนนได้อีกต่อไปนะคะ ก็สติกเกอร์สีเขียวได้มายังไงเนาะก็ จะได้มาจากการที่ต้องไปตรวจเช็คนะคะเขาเรียกว่า TÜV นะคะ ทุกถ้าเป็นรถเก่าอย่างเงี้ยก็จะทุกปีนะคะทุกปี รถเก่าก็ต้องไปตรวจ TÜV แล้วก็ถ้า TÜV ไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่านบอกว่าควันดำนะคะ ก็ต้องไปเหมือนกับไปแก้เหมือนไปเปลี่ยนไส้กรองอะไรต่ออะไรที่ว่าเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับ รถนะคะซึ่ง ใน field นั้นก็ไม่ได้มีความ ไม่ได้ศึกษานะคะ ก็ ประมาณต้องไปทำให้มันกรองให้มัน กรองท่อไอเสียให้มันอากาศให้มันไม่ดำนะคะให้ควันไม่ดำนะ แล้วก็ไปตรวจ TÜV ใหม่อีกรอบหนึ่งว่าผ่านไหมนะถ้าผ่านถึงจะวิ่งบนถนนได้ถ้าไม่ผ่านนะคะไม่ได้มีสติกเกอร์สีเขียวนะ ก็จะวิ่งบนถนน เหมือนกับถนนใหญ่ ในเมืองถนนเขาเรียกว่าออโตบานเป็นถนนเหมือนกับทางด่วนอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะจะวิ่งได้เฉพาะหมู่บ้านอย่างเงี้ยเฉพาะ ระแวกหมู่บ้านก็คือมีเป็นได้สติกเกอร์สีเหลืองมาแทนนะคะ สีเหลืองก็คือวิ่งได้เฉพาะรอบๆหมู่บ้านอย่างเงี้ย หมู่บ้านถัดไปคือถนนหมู่บ้านอย่างเงี้ยเฉยๆนะคะ ก็จะ วิ่งถนนในเมืองไปเข้าในเมืองใหญ่ไม่ได้นะคะ เมืองใหญ่ๆทั้งหลาย ไม่สามารถเข้าเมืองใหญ่ได้เนาะ ถ้าโดนเจอตรวจเจอสติกเกอร์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วเข้าเมืองใหญ่ก็คือโดนตำรวจจับเสียค่าปรับกัน ที่นี่โอ้โหราคาสูงมากนะคะ ทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็ เขาจะมาตรฐานนะเนาะ มาตรฐานเยอรมันนะคะ เขาจะมาตรฐานดีเนาะ มาตรฐานสูงนะคะ ค่าปรับก็สูงมากนะคะ ก็เลยไม่มีใครที่อยากจะไปเสียไปจ่ายตรงนี้นะ เขาก็ ทำตัวกันให้อยู่ในกฎในเกณฑ์ตามกฎหมายที่ เขาเรียกอะไร กฎหมายที่ออกมานะคะ ก็ ตำรวจเขาก็ คือทุก เขาก็คือทำตามหน้าที่กันเป๊ะทุกคนนะคะ ก็ เป็นแบบหน้าตาเคร่งขรึม ตำรวจคือไม่เห็นตำรวจยิ้มนะคะ ที่นี่ก็จะหน้าตาเคร่งขรึมกันหมดนะ แล้วก็ ทำแบบว่าทำงานกันจริงจังในหน้าที่ของเขามากนะคะ ก็ของเมืองไทยเราน่ารักทุกอย่างนะ <laughs> ตำรวจเนี่ย ยิ้มแย้มนะคะ แล้วก็ มีเต้นมีอะไรเนาะในคลิปนะคะ <laughs> ก็ที่นี่เขาจะเป็นแบบเคร่งครัดเนาะ เป็นแบบ เหมือนไม่รู้มีอยู่ในหน้าที่กฎเขาหรือเปล่าว่า <laughs> ห้ามตำรวจยิ้มนะ <laughs> ไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่เคยเห็น ตำรวจยิ้มเลยสงสัยเขาจะกลัวแบบว่า คนจะไม่อะไรนะ หมดความเชื่อถือนะใน เหมือนกับหน้าที่ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่แน่ใจนะตรงนี้ ก็ แล้วก็อันนี้คือในเรื่องของส่วนรวมเนาะ ที่ว่าอย่างรถเมืองไทยเรานี่ใช้กันจน ใช้ได้กันถึง ใช้ไม่ได้ต่อไป ใช้กันได้จนถึงขับประตูหลุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ <laughs> ก็ยังอนุญาต ประตูหลุดคาถนนหรือล้อหลุดล้อกลิ้งกระเด็นคาถนนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังขับกันอยู่ได้นะ ไม่ได้คือเมืองไทยเราอิสระนะ อิสระทุกสิ่งอย่างนะ ฟรีดอมมากนะคะ ทุกสิ่งอย่าง แต่ก็คือ ในเรื่องความปลอดภัยต่างๆ มันก็ที่นี่เขาถึงปลอดภัยอุบัติเหตุบนถนนเขาจะน้อยนะ เขาจะน้อยมากนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยเขาจะผ่านการตรวจอย่างรถเก่าเนี่ยคือทุกปีผ่านทึบนะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน ส่วนรถใหม่ก็อาจจะทุก2ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตรวจล้อตรวจ ทุกอย่างล้อก็ต้องเปลี่ยนตามฤดูกาลนะ มียางฤดูหนาวนะคะ เปลี่ยนยาง มียางฤดูร้อนต้องเปลี่ยนให้เข้ากับฤดูกาล ต้องเปลี่ยนยางปีละ เนี่ย2รอบนะคะ เปลี่ยน ร้อนเป็นหนาวเป็นหนาวเป็นร้อนเนี่ยนะคะ แล้วก็ เหมือนยางฤดูหนาวมันก็จะเป็นยางที่เกาะยึดน้ำแข็งเกาะถนนกว่าอย่างเงี้ยนะคะยางฤดูร้อนก็เป็นอีกยางนึงคนละยางกันจะใช้แบบยางเดียวทั้งปีไม่ได้นะคะแล้วก็ตรงตรวจเขาจะเช็คทุกอย่างที่เขาจะมีจุดเช็คของเขาทั้ง เล็กๆน้อยๆก็อย่างเช่นไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลังอะไรต่างๆนะคะก็ต้อง มีครบ <coughs> แล้วก็ ถูกต้องทุกอย่างนะควันใช่ป่ะเรื่องสติ๊กเกอร์ ทุกสิ่งอย่างให้แล้วทุกคันเขาเป็นอย่างนี้หมดอย่างเงี้ยมันก็ในเรื่องของอากาศมันก็ ความเป็นพิษอะไรเงี้ยมันก็น้อยลงมันก็น้อยนะแล้วก็ คือมีการตรวจเช็คกันอย่างเงี้ยเคร่งครัด เป็นกฎหมายมันก็อากาศเขาก็ควบคุมได้นะแล้วก็เขาจะปลูกต้นไม้ตลอดนะเพราะว่าเขาจะมีการ ตัดไม้เพื่อทำฟืนตอนหน้าหนาวกันเป็น เตาผิงนะก็ใช้กันทุกบ้านนะ ถ้าเป็นบ้านนอกเมืองแต่ถ้าเป็นอยู่อพาร์ตเมนต์หรืออะไรคนในเมืองอยู่อพาร์ตเมนต์เขาก็เป็น ส่วนมากก็เป็นไอ้เครื่องทำความร้อนนะแล้วแต่ใครอยากจะได้ feel แบบว่ามีเตาผิงอะไรเงี้ยก็สรรหากันเอาเองเนาะ <coughs> ก็เขาก็ใช้ไม้กันเยอะไงเขาก็จะปลูกกันตลอดคือ จะมีเคยเห็นเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบว่าโปรยเมล็ดนะหว่านอย่างเงี้ยตลอดก็ ปลูกใหม่ตลอดก็ขึ้นแบบมี ตัดเก่าน้องใหม่ก็คือขึ้นกันมาตลอดคือเป็น เวียนวนวัฏจักรวงจรกันตลอดแต่เขาก็จะป่าเยอะก็คือ เขาจะมีเมืองใช่ไหมเมืองแล้วก็ป่ารอบเมืองแล้วก็ป่ารอบอย่างเงี้ยตลอด ทุกเมืองอะนะเป็นถ้ากว่าจะไปถึงอีกเมืองนึงก็เป็นป่าไปตลอดคือเขาจะมีหมู่บ้านได้เฉพาะเป็นตรงหมู่บ้านตรงที่เป็นหมู่บ้านเป็นเมืองเท่านั้นนะนอกเหนือจากนั้นไม่ได้เขาจะห้ามปลูกเขาจะห้ามไม่ใช่แบบนึกจะปลูกตรงไหนก็ได้ใครมีที่ตรงไหนปลูกตรงไหนก็ได้เหมือนเมืองไทยเราคือเรามีที่ตรงไหนใครมีที่ตรงไหนในป่าเขาหรืออะไรติดน้ำลำธารอะไรอยากปลูกก็ปลูกได้แต่ที่นี่ไม่ได้ก็คือถ้าจะปลูกก็เหมือนต้องไปขออะไรเรื่องใหญ่แล้วก็ราคาสูงเนาะแล้วก็ เขาถึงได้แบบก็คือมีบ้านเฉพาะในหมู่บ้านรอบๆหมู่บ้านเท่านั้นบริเวณแต่ถ้าออกนอกหมู่บ้านไปแล้วเป็นทุ่งแล้วก็เป็นป่าอย่างเงี้ยคือปลูกไม่ได้ละปลูกอะไรไม่ได้ละ ต้องเป็น ไปขอกรณีพิเศษอะไรอย่างเงี้ยขอทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็คือไม่ น้อยอ่ะก็คือปลูกกันน้อยเพราะเขาไม่ให้ปลูกอะนะก็ คนก็ไม่อยากยุ่งยากกันเงี้ยก็ไม่ปลูกอันนี้คือเป็นเรื่องโดยรวมนะวันนี้ก็นี่อันนี้คือสาธยาย <laughs> สาธยาย องค์ประกอบนะในการที่ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเยอรมันอายุยืนนะแล้วก็เขาจะเคร่งครัดเรื่องนี้นะเรื่อง Green Life นะชีวิตสีเขียวมากนะ แล้วทุกบ้านเขาก็จะปลูกผักปลูกผลไม้กินกันเองนะถ้ามีพื้นที่นะเขาก็จะมีต้นแอปเปิลในหลักๆมีแทบทุกบ้านถ้าเป็นบ้านแบบนอกเมืองนะก็ต้นแอปเปิลต้นลูกพรุนแล้วก็ผักต่างๆเขาจ้องรอกันถึง เมื่อไหร่จะถึงฤดูกาลที่จะปลูกผักได้เงี้ยเริ่มเขาจะเตรียมดินตั้งแต่หน้าหนาวแหละนะ <laughs> แล้วก็ตั้งแต่หน้าเก็บเกี่ยวปุ๊บหลังเก็บเกี่ยวเสร็จเตรียมดินไว้สำหรับปีถัดไปหน้าร้อนหน้าฤดูใบไม้ผลิพอเริ่มอุ่นหน่อยเข้าใกล้หน้าร้อนหน่อยเขาก็เริ่มลงเมล็ดอะไรกันปลูกกันกินเองอย่างเงี้ยมันก็คือเขาก็ประหยัดไปส่วนหนึ่งด้วยนะแล้วก็กินปลอดสารพิษไง ด้วยนะเขาจะเน้นตรงนี้กันแทบจะทุกบ้านอ่ะคนแก่คนอะไรเขาก็จะปลูกกันแบบเป็นปกติแล้วพอเรามาอยู่กับเขาที่เนี่ยเราก็เหมือนซึมซับนะก็เห็นแล้วก็อยากปลูกอยากอะไรไปด้วยทั้งที่เราก็ไม่เคยอยู่เมืองไทยชีวิตที่เมืองไทยตลอดมาเราก็ไม่ได้คิดอยากหรือว่าไม่เคยปลูกอะไรพวกนี้เนาะผักผลไม้อะไรต่ออะไรแต่พอเราเห็นเขาเอ้ยปลูกเห็นเขาแล้วก็ดู ก็ ซึมซับแล้วก็อยากแล้วก็รักคราวนี้รักชอบปลูกผักไทยปลูก ผักไทยกินตามต่อพอตอนฤดูร้อนก็เลยมีผักไทยกินโอ้ยปลูกเองเป็นอะไรที่มีความสุขมากแล้วก็ภูมิใจรักมากรักยิ่งกว่าลูกเลย <laughs> รักยังกับลูกเลยเดี๋ยวรักยังกับลูกดูแลอย่างดีแต่ว่าขึ้นยาก <laughs> ขึ้นยากมากนะกะเพรานี่คือขึ้นยากถ้าคนอยู่ต่างประเทศแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่รู้เป็นแล้วแต่ดินแล้วเขาก็ปลูกบางคนก็ขึ้นง่ายแต่นี่ปลูกกะเพราจะขึ้นยากจะเป็นอะไรที่แบบโอ้เมื่อปีนี้มีกะเพราขึ้นต้นนึงเดี๋ยว ขึ้นมาต้นนึง ในกระถางหนึ่งประมาณ3ต้นได้แล้วโอ้โหได้กินตอนหน้าร้อนแบบรักมากภูมิใจดีใจมากกินผัดกะเพราชื่นใจชื่นฉ่ำหัวใจ ขึ้นมาได้กระถางหนึ่งนะโอ้โห ที่เคยเห็นข่าวคนประเทศไหนนะเนี่ยคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเขาจะรู้แล้วก็เข้าใจว่าถ้ามีผักมีอะไรขึ้นมามันเป็นอะไรที่มีค่ามาก มีค่าทรงคุณค่ามากคือมันปลูกยากมันทั้งดินทั้งอากาศอย่างเงี้ยตอนนั้นดูข่าว <laughs> ใครเคยดูบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เอาเป็นแบบว่าเปรยนะเล่าเรื่องกันสนุกสนาน แล้วก็เรื่องจิปาถะไปเรื่อยๆด้วยเนาะเป็นแบบยังไม่ได้เข้าเรื่องนั้นกันเต็มๆนะเราเอาหลายๆ EP และ EP แล้วกันเนาะอยากคุยกับเพื่อนๆนานๆนะแล้วก็ ใครเคยดูบ้างตอนนั้นที่มีว่าคนประเทศอะไรนะญี่ปุ่นป่ะที่เขาปลูกต้นมะละกออ่ะแล้วมันมะละกอเขาขึ้นได้แล้วไปเจอพายุหรืออะไรสักอย่างอ่ะนานแล้วก็ลืมละ แล้วพายุแล้วเขาก็ต้อง <laughs> น่ารักมากอ่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากเขาอ่ะ คือไม่ห่วงชีวิตแล้วตามอารมณ์นั้นอ่ะคือพายุจะแรงแค่ไหนเขาต้องไปช่วยชีวิตต้นมะละกอของเขาเอาไว้ก่อนให้ได้เพราะว่า เนื่องจากอากาศหน้าหนาวพายุอย่างเงี้ยแล้วมะละกอรอดมาได้อ่ะโตขนาดนั้นอ่ะเขาต้องไปพยุงมะละกอเขาแล้วก็ <laughs> น่ารักมากอ่ะคือช่วยชีวิตมะละกอก่อนคือเราเข้าใจเลยว่าคือคนไทยก็โอ้โหแค่กินแล้วก็เหวี่ยงไปตามพื้นก็ขึ้นแล้วคืออยู่เมืองไทยอ่ะ <laughs> แบบว่าบางคนแบบว่าเคยมีแบบ เขาเรียกอะไรผู้เช่าอะไรอย่างเงี้ยนะผู้เช่า ของบ้านอย่างเงี้ยที่บ้านเนี่ยเขาก็ เหมือนกับปล่อยปละละเลยนะแบบไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ มีระเบียบวินัยอะไรแบบปล่อยปละละเลยกินส้มตำกินอะไรแล้วแบบก็หว่านไปตามพื้นแบบสาดทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นดินเป็นอะไรแล้วก็เป็นเหมือนเป็นร่องน้ำเป็นอะไรเงี้ยโอ้โหพริกขึ้นกันงาม ขึ้นกันแบบงามมากแบบไม่ตั้งใจคือสาดทิ้งทิ้งส่งส่งอ่ะขึ้นกันมาแบบตั้งหน้าตั้งตาขึ้นตั้งใจกันขึ้นแบบอยากจะขึ้นอยากจะเกิดอยากจะเจริญเติบโตกันมากคือเนื่องจากเมืองไทยเราทุกสิ่งอย่างเอื้ออำนวยไงดินอ่ะน้ำตรงนั้นก็เป็นรางน้ำพอดีแดดออกทุกวันโอ้โหมาแบบรับแบบอะไรก็อยากจะเกิดกันอยากจะงอกอยากจะโตกันหมดทุกอย่างถึงแม้จะหว่านโยนทิ้งไม่ตั้งใจแต่ที่นี่อ่ะแล้วก็คนที่เขาอยู่ประเทศเมืองหนาวอ่ะคือเข้าใจกันว่าโอ้โหดินมันก็เราเอาซื้อเมล็ดพันธุ์เรามาผักชี กะเพราต่างๆเนี่ยไม่ขึ้นอ่ะมันเหมือนดินมันคนละดินแล้วก็อากาศมันหนาวมันเย็นมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ขึ้นไงน้ำแข็งอย่างเงี้ยไม่ขึ้นอยู่แล้วนึกออกป่ะถ้าขึ้นมาเนี่ยคือแบบโหดีใจเฮแบบ รักมากแบบว่าดูแลอย่างดีคือแบบ ภูมิใจแบบ ปิติกินแต่ละจานแต่ละคำนี่แบบ เป็นอะไรอย่างสวรรค์เลยอ่ะแบบแต่ละคำนี่สวรรค์อันนี้คือกะเพราเราที่เราปลูกเองปีนี้ขึ้นแบบปลูกมาเป็น <laughs> ฟังแล้วก็เหมือนตลกคนที่แบบว่าคนเมืองไทยคือไม่เคยมีประสบการณ์เหล่านี้ก็ไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้เนาะคือมีกินกันทุกบ้านอยู่แล้วกะเพราถ้าใครแค่ลงแค่ปลูกเนี่ยรอบๆหรืออะไรเงี้ยก็ได้กินกันง่ายๆแบบมันขึ้นอยู่แล้วยังไงก็ขึ้นอ่ะที่เมืองไทยอะไรก็ขึ้นอ่ะ คือเนี่ยขอบคุณแบบโอ้ดินฟ้าอากาศภูมิประเทศภูมิอากาศประเทศไทยเราทุกสิ่งอย่างเนาะแบบแผ่นดินทองเนาะคือ อุดมสมบูรณ์มีในน้ำมีปลาในนามีข้าวทุกสิ่งอย่างคือโอ้ยคืออากาศเนี่ยเป็นใจทุกอย่าง แดดอย่างเงี้ยคือให้ชีวิตสร้างชีวิตสร้างต้นไม้สร้างทุกสิ่งอย่างเนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราแค่นี้ก่อน Superรัก Superlove ยังไม่ได้สวัสดีเลยสวัสดีมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเฮงปังโชคดีทุกคนจ้าเราต่อกันคลิปหน้าเนอะ วิธี <laughs> เคล็ดลับนะอายุยืน100 ปีแบบคนเยอรมันนะ <laughs> อย่างนี้ ยังไม่ได้เข้าตรงนั้นเลยนะแต่เราเอานี่แหละเราคุยกันแบบนี้แหละเนอะเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้สวัสดีจ้าคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
Super รัก